ก็เหนื่อยนะ เพราะว่าเราก็ต้องดูลูกเล็กด้วย และเราก็ต้องทำงานในส่วนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ด้วย เราก็กลัวว่าเราจะมีโอกาสติดเชื้อและเอามาติดลูกที่บ้านได้ แต่เราก็ทิ้งหน้าที่ที่รับผิดชอบไม่ได้ด้วย ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ 4 เดือนแล้วค่ะ คำแนะนำจากกรมอนามัยเองโดยกระทรวงสาธารณสุขก็แนะนำว่าให้ฉีดในคนท้อง แต่ต้องหลีกเลี่ยงในช่วงไตรเมสเตอร์แรก หญิงตั้งครรภ์เนี่ยควรจะได้รับวัคซีนตั้งแต่ไตรเมสเตอร์ที่ 2 เป็นต้นไป เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 เพราะถ้าหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อแล้วโอกาสที่จะ มีอาการรุนแรงจนเสียชีวิตเนี่ยสูงกว่าหญิงปกติ จากการที่ไปอ่านงานวิจัยของต่างประเทศเกี่ยวกับวัคซีนเท่าที่มีรายงานเนี่ยก็ยังไม่พบว่าจะทำให้มีผลข้างเคียงที่รุนแรงแก่คนที่ตั้งครรภ์ถ้าเราฉีดในไตรเมสเตอร์ที่ 2 เป็นต้นไป ก่อนที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะพยายามดูแลร่างกายให้แข็งแรง นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็ระมัดระวังไม่ให้ติดเชื้ออย่างอื่นแทรกซ้อน อย่างเช่น เป็นไข้ไข้หวัดอย่างเงี้ยค่ะ หลังฉีดวัคซีนก็จะมีแค่เจ็บบริเวณที่ฉีดเนาะ แล้วก็มีปวดชา แต่ก็แค่บริเวณที่ฉีดเท่านั้น พอหลังจากฉีดแล้วเนี่ยกลับไปที่บ้านนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าหมดความกังวลเป็นปลิดทิ้งเลย รู้สึกสบายใจที่ได้ฉีดวัคซีนก็คิดว่ามันก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อจะไม่ให้มีการผิดพลาดนะติดเชื้อไปถึงคนในครอบครัวแล้วเราจะมาเสียใจในภายหลัง